รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เจ้าแมวตัวน้อยๆจอมซ่า กับเจ้าหมาที่มันจอมราวี ไม่เคยยอมกันเลยสักที จะต้องมีกวนประสาททุกวัน เจอกันไม่ได้เลยสักครั้ง จะต้องพังกันไปเลยละกัน ไล่ฟัดกันประจำแบบนั้น ทุกๆวันมันเลยชินกันไปไม่เจอสักวันมันขาดอะไรมันขาดอะไรไม่ได้ฟัดกันจะขาดใจตายจะขาดใจตายใช่ไหมใช่ไหม มันเป็นยังไง คู่รักสู้ฟาดจิกัดจิกัด คู่รักสู้ฟัดจิกัดจิกัดจิกัดอะจะยอมกันไหมสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายจะได้รักกัน งานต้องแมวยอมก่อน
พี่จางทำอะไรมาเนี่ยทำไมเหงื่อซกขนาดนั้นน่ะ
เฮ้ย เป็นอะไรมาเนี่ยจาง
ผมวิ่งมาจากบ้านนะครับ
วิ่งมาจากบ้าน
วิ่งมา
ครับ
บ้านกับร้านอยู่ไกลกันมากเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่
จะลดความอ้วนเหรอครับ
อ๋อเปล่าครับ คือบอกรถเมล์นะรถเมล์ไม่จอดนะครับผมก็วิ่งตามมาไปแล้ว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 จนถึงปากซอยครับ
โอ้ยแล้วจะวิ่งตามทำไมคันหน้าก็มี
โอ้ยถ้ารอคันหน้าเดี๋ยวผมมาทำงานไม่ทันครับ แต่ก็ยังดีครับประหยัดเงินไปได้6.50 บาทครับ
โอ้6.50 บาทเอง
ทำไมครับ
โง่นะเนี่ย
โง่ตรงไหนครับ
อ้าวก็วิ่งตามรถเมล์ก็ประหยัดแค่6.50 บาทถ้าวิ่งตามแท็กซี่ประหยัดได้เยอะเลย
ใช่แล้วกลัวว่าประหยัดได้แบบ 60-70 บาทเลยนะ
ดีครับครั้งหน้าจางจะวิ่งตามแท็กซี่จะได้ประหยัดไว้ ก็ขึ้นแท็กซี่มาดิครับจะวิ่งตามทำไมหรอ
ตามเครื่องบินเลยดีไหม
สวัสดีทุกคน
เจ๊ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยไปไงเป็นไงเนี่ย
เจ๊เหรอ
มา ครับอุ้ยเร็วเร็วนั่ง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 โอ้ยดีใจดีใจดีใจเป็นไงมาไงถึงนี่เนี่ย
คิดถึงหลานเลยปิดร้านก็มานี่
โอ้ ดีดีดีจำไปเอาน้ำให้เจ๊อู้หน่อยเร็ว
เจ๊เอาน้ำอะไรดีครับ
น้ำส้ม
น้ำส้วมได้ครับมีในคอหานเดี๋ยวผมตักมาให้ครับ
นี่ไม่ใช่เสียชาญนะมันต้องตลกไป
ครับผมเดี๋ยวผมเอาน้ำมาให้ครับ
โกครับแล้วร้านอาหารที่ภูเก็ตเป็นไงบ้างครับขายดีไหม
ก็ขายดีแต่กำลังจะขายเจตกรรมมาที่นี่
เอ้าทำไมครับอาโก ร้านอาโกออกจะดังขายไปไม่เสียดายครับ
ก็ตั้งแต่ผัวตายนะฉันเหงาอยู่คนเดียวไม่มีลูก
ไม่เป็นไรนะคะโกถ้าโกเหงาเนี่ยก็ส่งตั๋วเครื่องบินพร้อมแพ็กเกจมาให้หมวยเดี๋ยวหมวยตามไปดูแลเองค่ะ
น้อยๆหน่อยหมวยเล็ก
โอ้ย
ตรงนึงเข้ามานะเห็นข้างบ้านสวยดีเขาขายไหม
โอ้ยเขาไม่ขายหรอกเจ๊
โหยโกไม่ต้องพูดเลยเตี่ยเคยจะขอเช่าบ้านข้างๆเพื่อขยายกิจการ แต่เจ้าของบ้านเนี่ยดิให้คนอื่นเช่าตัดหน้าไปก่อน
เจ้าของคือใคร
เจ้าของคือเสี่ยชาญ
ไปตันตัวให้ว่า
จัดโต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะบอส
กูจ๊อบฮันนี่
บอสคะตาบอสเป็นอะไรคะ
หางตาขวามันกระตุกอะสงสัยวันนี้จะมีเรื่องไม่ดีนะเนี่ย อ้าวว่าไงลูกชายเดี๋ยวนี้ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยนะเสาร์อาทิตย์ก็หายตัวไปเลย
ช่วงนี้ผมติดติวหนังสือครับคุณแม่
แหม ติวหรือติดจ้าพูดให้ชัด
ๆติดอะไรล่ะครับพี่พูดให้ชัด
ๆก็ติดหญิงไงชัดปะ
ติดหญิงอะไรล่ะพี่
อึกอักอึกอักแบบเนี้ยพี่รุดนะคะคุณแม่
หญิงที่ไหนชายเล็ก
ฮะ เปล่าครับคุณแม่ พี่หญิงใหญ่กับพี่หญิงเล็กก็แซวไปเรื่อยอ่ะ
นี่ถ้าแค่ไปติวหนังสือเนี่ยทำไมต้องแต่งตัวหล่อยกับบอยแบนด์เกาหลีขนาดนี้ฮะ
ใช่พี่เนี่ยอาบน้ำร้อนมาก่อนอย่าคิดว่าดูไม่ออกนะไอ้น้อง
Oh my god อย่าบอกนะคะว่าคุณชายเล็กกำลัง in love
กับใครลูก
พี่ว่าพี่อาบน้ำร้อนมาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่
งั้นแสดงว่าพี่สองคนก็เคยโกหกคุณแม่ว่าไปติวหนังสือแต่จริงๆแล้วไปหาแฟนเหมือนผมใช่ไหมครับ
จริงเหรอหญิงใหญ่
คุณแม่คะสายแล้วค่ะหญิงไปทำงานก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ว่าไงอะหญิงเล็ก
เฮ้ยหนูต้มน้ำซุปไว้อะคุณแม่หนูรีบไปดูก่อนนะคะ
ไวทันตาเห็น
เฮ้ยเรื่องของเรายังไม่เคลียร์เลยนะชายเล็ก
ผมก็สายเหมือนกันครับผมไปโรงเรียนก่อนนะครับ
อาหารใช้ได้เลยนะ
ขอบคุณมากครับอาโก
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะเจ๊
แต่ไกลเหมือนกันนะ ก็ไกลนะ
อ๋อแสดงว่าฝีมือตีเล็กกับอัวเนี่ยห่างชั้นกันมากเลยใช่ไหม
ห่างสิ ดูเกน่ะทำอาหารอร่อยกว่าเกเลย อร่อยกว่าเกเยอะนะ
เบิกตัวเสียชานครับ เชิญครับ นี่เลยครับที่นี่ครับ
เอามาเสียชาน
นี่ครับ
เจ๊นี่เสียชานนะเสียชานนี่เจ๊หงหวยพี่สาวเอง
สวัสดีครับ อุ้ย โอ้ย จะได้จบกันนะ
คนละครึ่งทาง
ว่าแต่สิเจ มีธุระเกี่ยวอะไรจะคุยกับว่าเหรอ
ก็คืออย่างนี้ฉันอยากจะซื้อข้างๆที่บ้านนะของอาเฮียไม่รู้ว่าเขาขายหรือเปล่า
ว่าขายให้ไม่ไล่หรอกเรื่องเนี้ย ว่าก็เคยคุยกับไอ้เฮงมาครั้งหนึ่งแล้ว
ก็ผมบอกเจ๊เขาแล้วเจ๊บอกอยากคุยกับลุงอีกรอบนึง
ว่าจะขายให้อะไรยังไงในเมื่อว่าให้อาแก้วอีเช่าไปแล้ว
ถ้าฉันน่ะซื้อสายยานะได้ไหม
โอ้แต่ราคามันก็แพงอยู่นะ
เอาเลย
ให้ว่ากรอกตัวเลขตามใจว่าเลยเหรอ
ไม่ใช่เข็นชื่อเพราะว่าฉันเขียนตัวหนังสือไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวเราราคาทีหลัง
แต่ถ้าอาแก้วอีไม่ขาย ว่าก็ขายให้ไม่ได้นะ
ฉันมีเงินฉันนึ่งข้อเสนอไม่มีใครกล้าปฏิเสธได้
这种梦来行了吗？
你讲什么？你以为我怕你呀？
这你就这么激烈呀！
哎，我给你签名，你还在那边吵什么？
你来这种么犀利哥啊！
มีอะไรอะแก
ท่านประธานเรียกผู้ช่วยเข้าไปข้างในไม่รู้คุยเรื่องอะไรกันนะแก
ระหว่างเดินมาเห็นโอบ้างไหม
โอภาสเหรอ
ไม่ใช่ โอกาสอะโอกาสที่เราจะได้รักกัน
มันใช่เวลาเล่นมุกเสี่ยวๆไหม
ไม่ได้เล่นมุกเรารักจริง
ผมว่าผลประกอบการในไตรมาสนี้ของเราเนี่ยมันไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะ หรือคุณคิดว่าไง คุณวิทินัน
ใช่ครับ แต่เท่าที่ผมสังเกตดู พนักงานทุกคนของเราก็ตั้งใจทำงานกันเต็มที่แล้วนะครับ
ผมเข้าใจนะ ว่าเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่ทำให้เราไม่ได้ตามเป้าหมาย แต่ในเมื่อเราจัดการกับปัจจัยภายนอกไม่ได้เนี่ย ผมว่านะ เราคงต้องมาจัดการกับปัจจัยภายในองค์กรเรานะ
ท่านจะทำยังไงครับ
คุณเคยได้ยินเคล็ดลับของชาวประมงญี่ปุ่นที่ทำปลาให้สดไหม
ที่เขาบอกว่าให้ปล่อยปลาฉลามลงไปในบ่อพักปลาใช่ไหมครับ
ใช่ คือการที่ปล่อยปลาฉลามลงไปในบ่อพักปลาใต้ท้องเรือเนี่ย มันก็จะทำให้ปลาที่จับมาได้เนี่ยว่ายน้ำอยู่ตลอดเวลา ปลามันก็จะ alert แล้วมันก็จะสดจนเรือนั้นเข้ามาถึงฝั่งไงล่ะ
นี่สรุปท่านจะปล่อยน้ำเข้ามาในออฟฟิศแล้วก็ปล่อยปลาฉลาม
ใช่มันจะได้ว่ายน้ำกันต้มแต้มต้มแต้มเฮ้ย คุณวิธีนันคุณนี่มันตลกจริงเลยนะ ผมว่านะ เรามาปล่อยฉลามเพื่อให้ปลาเรามัน alert ตลอดเวลาดีไหม เผื่อที่ว่ามันจะได้มีผลประกอบการที่ดีของบริษัทเราไง
ว่าแต่ว่าท่านจะให้ใครเป็นฉลามล่ะครับ
ไม่ ฉันจะเช่าบ้านหลังนี้จนกว่าจะครบสัญญาใครก็จะมาไล่ฉันไปจากที่นี่ไม่ได้
แล้วเธอจะขายเท่าไหร่
เท่าไหร่ก็ไม่ขายเท่าไหร่ก็ไม่เอาไม่ต้องมาต่อรองเสียพาคนของเสียกลับไปเลย
เฮ้ยกลับไปได้แล้วชิวชิว
ชิวชิวอะไรฉันเป็นคนไม่ใช่หมานะ
เนี่ยเขาไม่ขายบ้านอ่ะเราก็กลับกันเถอะ
ไม่กลับ ฉันรู้ว่าเธอจะโกงหน้าค่ะ
เจ๊คะเงินน่ะไม่สามารถซื้อได้ทุกสิ่งหรอกนะคะฮันนี่ว่าเจ๊น่ะเอาเงินกลับไปเถอะค่ะ
ไม่จริง
โอ้
แน่ใจเหรอคะว่าเงินซื้อได้ทุกอย่าง
แน่ใจสิ
งั้นลองซื้อเวลาให้หนูดูหน่อยได้ไหมคะ
จะเอาเวลากี่ชั่วโมง
เธอซื้อเวลาได้จริงๆเหรอ
ได้สิเล่นเกมชั่วโมงนึง10 บาทนี่เอง
หนูหมายถึงเวลาแห่งความเยาว์วัยอะค่ะ
ว่ายังไงฉันยังไม่เก๋นะ
ไม่เอานะโกใจเย็น
ซื้อได้ไหมล่ะคะถ้าซื้อได้ถึงจะเชื่อว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างจริง
ๆแล้วฉันก็จะยกบ้านหลังนี้ให้เธอด้วย
นี่เล็ก พาโกเล็กกลับบ้านไปเถอะวะ
โกครับกลับบ้านกันเถอะครับ
คอยดูนะฉันต้องซื้อบ้านหลังนี้ให้ได้
ว่าเราปวดหัวจริงๆเลยนะแม่มึงนะ อุ้ย ไม่เร่งด้วย อ้างชีวิตของโคเรา น้ำตาไหลลงหัวใจ ไม่มีใครเข้าใจ หัวใจ
สักที จะต้อง
วันนี้ยิงหนากินฟรีเลย
แบบนี้ก็เท่ากับว่าเราไปแย่งลูกค้ามานะครับ
เดี๋ยวนี้แย่งลูกค้ากันต่อหน้าต่อตาแบบนี้เลยเหรอ ใครเนี่ยนะ
เลยละกัน ไล่ฟัดกันประจำแบบนั้น ทุกวันมันเลยชินกันไป